ทึ่งทั่วโลก
ที่ต่อไปที่เราจะพาคุณไปคือประเทศบราซิล แม่น้ำอเมซอนที่ไหลผ่านบราซิลมีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาแอนดีส แม่น้ำสายนี้ถือว่าเป็นแหล่งผจญภัยที่แสนหฤโหด
ที่นั่นโหดมากครับ
มันกว้างมากเลยฮะ
อันตรายมากเลยครับ
ปลาตัวใหญ่ที่หนักถึง 200 กิโลกรัม มันคือปลาพิรารูคูแห่งลุ่มน้ำอเมซอนนั่นเอง เป็นยังไงคะท่านผู้ชม ตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ มานาอุสเป็นเมืองหลวงของรัฐอมาโซนัสที่ตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศบราซิล มานาอุสถือว่าเป็นแหล่งรวมปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ ในทุกๆวันจะมีผู้คนจำนวนมากมาเปิดตลาดซื้อขายปลาหลากหลายชนิดที่ถูกจับได้ในแม่น้ำอเมซอนกันที่นี่
ผู้คนส่วนใหญ่ที่มาซื้อขายปลากันที่นี่นะครับก็เป็นคนที่มาจากบาวิสตาเมืองโปรตุเวยูกันทั้งนั้นเลยฮะ
การจับปลาที่ปรารถนาอาจไม่ได้สวยหรูและง่ายดายอย่างที่ใครหลายคนคิดพ่อค้าปลาจึงมารับซื้อกันที่นี่
เจ้านี่สดมากเลยครับ ผมมาซื้อตลอดเลยครับ
ที่นี่คือตลาดปลามานาอุสตลาดปลาแห่งนี้เป็นรายได้หลักของคนอเมโซนัส มีลูกค้าหลากหลายเชื้อชาติที่มาหาซื้อปลากันที่นี่ ปลาที่จับได้ในแม่น้ำอเมซอนมากมายกว่า100 ชนิด จะถูกนำมาที่นี่เพื่อให้ลูกค้าเลือกสรร
ปิรันยาปิรันยา
ปลากินเนื้อที่มีฟันรูปสามเหลี่ยมอันคมกริบ
ปลาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ ปลาเปคูครับปลาช่อนยักษ์อาราไพมาแล้วก็ปลาไหลนะครับ
ตรงไปทางนั้นเลยครับ
นอกจากนี้พ่อค้าปลาได้บอกกับเราว่ามีปลาที่เป็นเจ้าแห่งลุ่มน้ำอเมซอนที่มีนิสัยดุร้ายกว่าปลาปิรันย่าท้องแดงซะอีก
ทางนั้นครับ นู่นนะทางนู้นฮะ นู่นครับ นู่นทางนู้นฮะ
มันคือปลาตัวนี้นั่นเองคำบอกเล่าที่ไม่สามารถเชื่อได้จนกว่าจะเห็นด้วยตาตัวเอง
เจ้าปลาตัวนี้คือปลาพิลาลูคูนะครับ
โอ้ พิรารูคูเจ้าแห่งอเมซอน
มันจะมีเกล็ดขนาดใหญ่ครับลำตัวสีดำมีลักษณะเหมือนปลาช่อนนะครับ
ปลาพิรารูคูเป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาปลาทั่วโลกที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ลำตัวยาว 5 เมตร หนัก 200 กิโลกรัมรูปร่างทรงกระบอก คางทรงโหนกนูน ปากที่หนาใหญ่คือปลาในตำนานที่กำเนิดขึ้นในยุคหินใหม่
คุณจะแล่เจ้าตัวนี้ไหมครับ
แล่สิคะแล่
ขอดูหน่อยสิครับ
อ๋อไม่ได้ค่ะ พรุ่งนี้ถึงจะแร่ได้ค่ะ วันนี้ต้องแช่ในน้ำแข็งก่อนน่ะ ชาวมะนาวที่ลงแรงมหาศาลในการจับปลาให้มากที่สุดเพื่อสนองความต้องการของลูกค้าทั้งหลาย
คุณลุงจับปลาตัวนี้เองเลยเหรอครับ
เออใช่ใช่
เนื้อปลาพิรารูคูไร้มันอบกรอบขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่หน้าร้าน กลายเป็น signature ของร้านคุณลุงคนนี้ เนื้อปลาที่อุดมไปด้วยโปรตีน เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนสนใจเลือกซื้อเลือกหา เพื่อนำไปประกอบอาหาร
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
3 โลค่ะ
3 โลเหรอครับราคาเท่าไหร่ครับ
45 ริยาลค่ะ
ปลาพิรารูคูอบแห้งเหมือนกับไส้กรอกซาลามี เป็นรสชาติที่ถูกอกถูกใจใครหลายคนเลยทีเดียว
เราสามารถนำมันไปทำอาหารได้หลายอย่างเลยล่ะครับไม่ว่าจะนำไปทอดนำไปย่างหรือว่านำไปลวกกินคู่กับผักหรือว่านำไปบดแล้วก็ทำเป็นไส้แซนด์วิชนะครับทำได้หมดเลยล่ะครับปลาพิราลูคูเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วล่ะฮะ
ณร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองมานาสร้านที่ขายเฉพาะอาหารพื้นเมืองของบราซิลสำหรับเมนูเด็ดประจำร้านที่ลูกค้าทุกคนต้องสั่งก็คือพิรารูคูทอด ถ้าที่เกาหลีมีปลาลิ้นหมา มานาสก็มีปลาพิรารูคู
ปลาพิลาลูคูทอดนั้นอร่อยมากซะจนไม่มีอาหารชนิดใดเทียบได้เลยนะครับ
เนื้อปลาที่ถูกผสมลงในแป้งสาลีและแป้งขนมปังปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยและนำไปทอดจนเหลืองนี้คืออาหารพื้นเมืองของบราซิลที่เรียกว่าพิรารูคูมาลาเนสนั่นเองใส่น้ำมันมะกอกลงในกระทะและนำเนื้อปลาลงไปผัดจากนั้นใส่กะทิประมาณ1กระบวยและคนให้เข้ากันก็จะได้เป็นพิรารูคูโมเคกาแสนอร่อยดูคล้ายๆกับซุปปลาเลยล่ะค่ะ
พิรารูคูดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ เนื้อแน่นแล้วก็ไม่มันด้วย เอาไปทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
พิรารูคูโมเคกาอาหารพื้นเมืองบราซิลที่ทำจากเนื้อปลาที่มาจากลุ่มน้ำอเมซอนข้าวสวยร้อนๆที่ทานคู่กับพิรารูคูโมเคกาน่าทานไหมล่ะคะ
รสชาติของเนื้อปลาพิลาลูคูกลมกล่อมมากครับ ผมไม่เคยกินอะไรที่อร่อยเท่านี้มาก่อนเลยนะครับผมคิดว่านะ ถ้าเปลี่ยนส่วนผสมของซุปเป็นเนื้อชนิดอื่นก็คงไม่อร่อยเท่านี้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
สถานที่ที่ตั้งอยู่ห่างจากมาเนาส 600 กิโลเมตรก็คือรัฐอเมโซนัส มีผลผลิตทางเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ปลายางพาราและถั่วซึ่งล้วนเป็นผลผลิตที่ทำรายได้ให้กับรัฐเป็นอย่างมาก ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับแม่น้ำอเมซอนสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่คอยต้อนรับและให้บริการข้อมูลแก่คนทั่วไป
ผู้ที่ต้องการจะเข้าไปในเขตลุ่มน้ำนะครับก็ต้องยื่นเอกสารก่อนครับ
เอามาใช้ตรวจสอบนะครับ
ถ้าเอกสารถูกต้องก็จะให้ใบอนุญาตไปครับ ต้องตรวจสอบก่อนครับการที่เราทำแบบนั้นก็เพื่อป้องกันกลุ่มคนที่ไม่หวังดีเข้ามาก่อความวุ่นวายที่นี่ฮะ
ในศูนย์นี้จะมีข้อมูลพื้นฐานมากมายเกี่ยวกับปลาชนิดต่างๆในลุ่มน้ำอเมซอน ความรู้เรื่องกฎระเบียบข้อบังคับที่สำคัญมากมายเกี่ยวกับสายพันธุ์ปลาที่ถูกหวงห้ามรวมถึงข้อปฏิบัติต่างๆ
เรามีกฎว่าคนหนึ่งคนสามารถจับปลาพิราลูคูได้5ตัวต่อวันนะครับ
ช่างเป็นกฎที่น่าตกใจจริงๆ รัฐบาลบราซิลมีกฎระเบียบในการจับปลาพิรารูคูที่เข้มงวดซะจริง นี่คือแผนที่ที่บ่งบอกถึงเขตในลุ่มน้ำอเมซอนที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ในการจับปลา หลังจากที่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมระดับชาติ รัฐบาลบราซิลจึงพยายามกวาดล้างการจับปลาที่ผิดกฎหมาย แต่ว่าในปี 2012 ที่ผ่านมา ได้มีการกำหนดว่าถ้าผู้ใดได้รับอนุญาตตามกฎหมาย ก็จะได้รับสิทธิ์ในการทำประมง แต่ว่าสิ่งแรกที่ชาวประมงกลุ่มนี้จับได้ไม่ใช่ปลา แต่เป็นจระเข้ซะอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเรือลำนี้มาล่าจระเข้อย่างนั้นเหรอ
ทำไมถึงจับจระเข้ล่ะครับ นั่นก็เพราะว่า ปลาพิรารูคูเดี๋ยวมักจะถูกปิรันย่ากับจระเข้กัดครับถ้าสัตว์พวกนี้มากัดปลาพิรารูคูแล้วก็พวกเราจะขาดทุนครับดังนั้นพวกเราก็เลยจับมันเพื่อลดความเสียหายเท่านั้นเองครับ
การจับจระเข้นี้สามารถทำได้ตลอดทั้งปี เพราะมันมักสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวประมง และพิรารูคูเป็นอย่างมาก การจับปลาพิรารูคูต้องทำเป็นทีม เมื่อปลาว่ายเข้ามาอยู่ในเขตที่กั้นไว้แล้วก็ อุปกรณ์จะทำงานและปลาก็จะไม่สามารถหนีรอดไปไหนได้
คือถ้ามันติดเบ็ดนี่เราต้องคว้าทันทีเลยครับ
หนึ่งคนสามารถจับปลาได้5ตัว แล้วในเดือนหนึ่งทุกคนในทีมจะจับปลารวมกันได้ประมาณกี่ตัวล่ะคะ
1 เดือนก็พวกเราสามารถจับปลาได้ประมาณ600ตัวนะครับแต่ก็แอบมีบางเดือนที่มากกว่านั้นนะครับ
ในเดือนตุลาคมชาวประมงจะมารวมตัวกันเพื่อล่าปลาพิรารูคู การตามล่าที่แสนยาวนานทำให้พวกเขาต้องสร้างบ้านลอยน้ำไว้เพื่อพักอาศัย ในระยะเวลา2 เดือนที่อนุญาตให้จับปลาพิรารูคู ชาวประมงจะไปลาดตระเวนเพื่อออกตามล่ากันทุกวัน อะไรกันเนี่ย ชายคนนี้กำลังจดอะไรอยู่เนี่ย
คนที่จับปลาพิลาลูกูมาได้เนี่ยก็จะต้องมาลงบันทึกไว้นะครับ
ปลาที่ถูกจับมาได้จะถูกนำมาแช่น้ำแข็งที่ใต้ท้องเรือ
ไอ้ชาคี108เหรอมี112ตัวนี่
การทำเช่นนี้เป็นสิ่งจำเป็น
เราจะใส่น้ำแข็งเอาไว้เยอะๆเพื่อไม่ให้ปลาเน่านะครับ
น้ำแข็งที่เราเห็นทั้งหมดนี้จะใช้น้ำจากแม่น้ำอเมซอนในการผลิต น้ำแข็งจำนวนมากจะถูกเททับตัวปลาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการรักษาความเย็น
ปลาพวกนี้จะอยู่ได้15 วันนะครับมันจะปลอดภัยจนกว่าจะถึงมันเนาส์นั่นเองนะครับ
ชาวประมงที่ต้องอาศัยอยู่บนเรือตลอด2 เดือน ชีวิตของพวกเขาคงมีแต่ปลาพิรารูคูทุกวันเลยสินะ ดูนั่นสิคะ ปลาพิรารูคูตัวนั้นตัวยาวมากเลย ว่าแต่มันจะมีความยาวเท่าไหร่กันนะ1 เมตร 78 เซน เป็นนางงามได้เลยนะเนี่ย หลังจากที่ชาวประมงจับปลาพิรารูคูมาได้ พวกเขาจะนำมันมาชั่งน้ำหนัก โดยใช้ตาชั่งอันนี้ เพราะน้ำหนักที่มหาศาลของเจ้าตัวนี้ จึงต้องใช้ระยะเวลาในการชั่งมากกว่าที่คิด
ปกติแล้วก็ เราจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีก็เสร็จนะครับ นานที่สุดก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงได้ละมั้งก็ประมาณนั้น
เพื่อเป็นของขวัญให้ท่านผู้ชม ชาวประมงเหล่านี้จึงจะโชว์วิธีการจัดการกับปลาพิรารูคู ให้พวกเราดูกันตั้งแต่ขั้นตอนแรก ก่อนอื่นเราก็ต้องผ่าท้องปลาออกเป็นสองซีก แล้วก็เอาเครื่องในออกให้หมด จากนั้นก็ล้างให้สะอาด แต่ว่ามีอวัยวะส่วนหนึ่งของปลาพิรารูคูที่จะต้องตัดทิ้งไป เรื่องที่น่าตกตะลึงของลุ่มแม่น้ำอเมซอนที่ต้องตรวจสอบปลาพิรารูคู ทานได้ทุกส่วน ยกเว้นส่วนเหงือก
เราสามารถทานทุกส่วนของปลาพิรารูคูได้ค่ะ ยกเว้นแต่ที่ตรงเหงือกที่ไม่สามารถทานได้ เครื่องในพวกนี้
สามารถกินได้ทุกอย่างเลยเหรอครับ
ก็ทานได้ค่ะ แต่ก็ต้องตัดส่วนเหงือกทิ้งออกก่อน การแล่ปลานั้นเราจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีทั้งทักษะและความชำนาญอย่างสูง หนังปลาพิรารูคูที่แข็งพอๆกับเปลือกไม้ จึงทำให้มันถูกขนานนามว่าเกราะเหล็กโบราณแห่งอเมซอน ขั้นตอนแรกนั้นเราต้องลอกหนังออก แล้วก็เหลาเนื้อของพิรารูคูให้เรียบทั้งตัว ตอนนี้เราก็สามารถแล่เนื้อของปลาพิรารูคูออกขายเป็นสินค้าได้แล้ว ดูนั่นสิคะ เนื้อของมันขาวมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นที่ประเทศเกาหลี การแล่ทั้งตัวแบบนี้ก็คงจะคล้ายๆกับการแล่เนื้อปลาซาบะ ที่พวกเราเคยเห็นนั่นแหละค่ะ ว่าแต่ชายคนนี้ใช้มีดแล่เนื้อปลาได้คล่องแคล่วว่องไว แล้วก็ไม่สะดุดเลยนะคะ
งนะครับ
และแล้วก็มาถึงมื้อเย็นที่รอคอย
มื้อเย็นวันนี้นะคะ ฉันจะทำปลาพิรารูคูทอดค่ะ น่ากินไหมคะ
กลิ่นน้ำมันมะกอกที่หอมฉุยกำลังเดือดพล่านอยู่บนเนื้อปลาพิรารูคู อาหารเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยบรรเทาความอ้างว้างของชาวประมงในตอนนี้ ชาวประมงแห่งลุ่มน้ำอเมซอนทั้งหลายกำลังเติมพลังเพื่อต่อสู้ในวันถัดไป การทานเนื้อปลาที่ตนจับได้ล้วนคือความภาคภูมิใจของพวกเขาในวันนี้ ปลาที่ตกได้เปรียบเสมือนความหวังที่ช่วยให้ลูกหลานของพวกเขากินอิ่มนอนหลับ และได้เข้าเรียนเหมือนเด็กทั่วไป ของขวัญชิ้นโตจากแม่น้ำอเมซอน คือการมีอยู่ของปลาพิรารูคู
ใช่ครับเมื่อเทียบปลาชนิดอื่นแล้วนะมันมีความหมายสำหรับผมมากเลยนะครับชีวิตผมดีขึ้นก็เพราะมัน
ปลาแห่งลุ่มน้ำอเมซอนที่เป็นดั่งตำนานที่อยู่เคียงคู่กับชาวบราซิลมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปลาพิรารูคู ปลาที่ให้ความหวังและความสมบูรณ์ของชีวิต แก่ผู้คนที่เปรียบได้กับ superfish